เอาละครับ ในเมื่อปีนี้ป้าผ.อ.ยุพินนะครับ เรืองเชย กับน้องๆ ญาติๆ แล้วก็พวกเพื่อนๆ นะครับ ที่อยู่ ณ บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามเนี่ย เมื่อจองกฐินไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เพื่อเป็นเจ้าภาพกฐิน ก็หลังจากสมโภชองค์กฐินอะไรกันเรียบร้อย พุ่มกฐิน จัดเลี้ยงอะไรเรียบร้อย วันรุ่งขึ้น ก็แห่พุ่มกฐินกับเครื่องบริวารทั้งหลายนะครับ ผ้ากฐินนะ แห่ผ้ากฐิน ก็จะไปทอดที่วัดเกสรเจริญผลนะครับ ซึ่งอยู่ในบ้านมะค่าแหละ อยู่ตรงข้ามกับบ้านพี่ๆ น้องๆ บ้านเดิมบ้านเกิดของป้าผ.อ.ยุพินนั่นแหละนะครับ นี่ก็มีหมู่มวลสมาชิก พี่ๆ น้องๆ ญาติสนิทมิตรสหายนะ แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ขึ้นรถแห่กันรอบหมู่บ้านบ้านมะค่ากันก่อนนะครับ ซึ่งลุงผอ. ก็เดี๋ยวจะปูพื้นฐาน บางคนอาจจะไม่รู้ บางคนที่รู้แล้วก็ถือว่าแบ่งปันความรู้กันนะครับ หรือใครจะเสริมก็คอมเมนต์นะ เสริมเพื่อแบ่งกันความรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ เพื่อเพื่อนจะได้รู้กันนะครับ นี่ก็ช่วยกันเลยนะครับ รถของน้องๆ พี่ๆ น้องๆ ญาติของป้าผ.อ. ยุพิน ที่อยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม บ้านมะค่า อำเภอกันทรวิชัยนะครับ สองสามหมู่บ้าน สามสี่หมู่บ้านนะครับ ถือว่าเป็นผู้ร่วมทอดกฐินในครั้งนี้นะครับ ด้วยจิตศรัทธา โดยที่ป้าผ.อ. ยุพินกับน้องๆ ได้จองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ว่าเป็นเจ้าภาพของกฐิน ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องกฐินนะครับ การทอดกฐินเนี่ย ตั้งแต่โบราณนั่นแหละนะ กำหนดให้ทอดได้ในระยะเวลา 1 เดือนนะครับ หลังจากพระสงฆ์ออกพรรษามาแล้วนะครับ โดยกำหนดนะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณมาโน่นแหละนะ เริ่มตั้งแต่แรม 1 ค่ำเดือน 11 นะครับ ซึ่งทุกปีนะครับ จะเริ่มทอดกฐินได้ก็ต้องพระออกพรรษาแล้วนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่แรม 1 ค่ำเดือน 11 นะ เดือนไทยนะ จนถึงขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ก็เวลา 1 เดือนพอดีนะ ซึ่งวันที่สิ้นสุดของการทอดกฐินจำง่ายๆ เลยก็คือวันเพ็ญเดือน 12 นั่นเอง ก็คือวันลอยกระทงนะ ถ้าเขาจัดวันลอยกระทงของเมืองไทยแล้วก็ถือว่านั่นคือสิ้นสุดวันที่กำหนดทอดกฐิน แล้วก็วัดเนี่ยนะครับ หนึ่งวัดนะ วัดหนึ่งวัดนี่สามารถทอดกฐินได้ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ ปีละครั้งเท่านั้นแหละนะ หนึ่งวัดเนี่ย แล้วก็ต้องมีวัดที่มีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจำพรรษาไม่ต่ำกว่าห้ารูปนะครับ โดยไม่ขาดพรรษาเลยนะ นี่คือการกำหนดนะ ของการทอดกฐิน ซึ่งเป็นประเพณีที่คนไทยหรือคนพุทธนะ คนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย ก็ปฏิบัติกันมาช้านานแล้วนะครับ ซึ่งบางวัดเนี่ย การทอดกฐินเนี่ยนะ ก็มีคนเสนอตัวนะ มีพุทธบริษัทเนี่ย ที่มีศรัทธาเนี่ยเสนอตัวไปเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการรวบรวมกฐินอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็มาตั้งกองกฐินที่บ้านเจ้าภาพ มีการฉลองเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรกันนะครับ ซึ่งกฐินปีนี้เนี่ยก็กำหนดว่าเป็นกฐินที่ปลอดแอลกอฮอล์นะครับ ปลอดแอลกอฮอล์ตามนโยบายของรัฐบาลนะ หรือของผู้นำนะครับ ซึ่งถ้าวัดไหนเนี่ย อย่างเหมือนกับวัดเกสรเจริญผล ป้าผอ. ก็มีกับน้องๆ ก็มาบอกกล่าวกับทางวัดนะ ว่าปีนี้ขอจองกฐินนะครับ เพื่อจองเป็นทอดเป็นมหากฐิน ก็คือบุญใหญ่นะ การทอดกฐินนี่ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยต้องพร้อมนะครับ เงินทองอะไรเนี่ยต้องพร้อม สถานที่ การประสานงาน ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่จะเป็นเจ้าภาพกฐินได้นะครับ คนที่เป็นนี่ต้องเตรียมการไว้เป็นปีๆ นะครับ แล้วโดยเฉพาะเงินทอง แล้วก็ต้องเลี้ยงอาหารอะไรนะ สมโภชกฐินมีเครื่องมหรสพมาร้องรำทำเพลง อันนี้ก็หลังจากแห่รอบหมู่บ้าน ก็มาเวียนนะครับ ในที่ที่จะเอากฐินไปทอดเนี่ยนะครับ ในพิธีนะ มาเวียนรอบปะรำพิธีเนี่ย อยู่สักสามรอบนะ ว่ากันต่อนะครับ บางวัดก็มีการมีเจ้าภาพจองกฐิน มีเจ้าภาพกฐินก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เงินได้แน่ๆ ผ้าได้แน่ๆ เครื่องประกอบได้แน่ๆ แต่ก็มีบางวัดเหมือนกันนะครับ ไม่มีคนจองกฐิน ไม่มีจองกฐินก็ชาวบ้านที่ศรัทธาที่อยู่รอบวัด ก็อาจจะจัดเป็นกฐินสามัคคีนะครับ ก็ตั้งพุ่มกฐินกัน แล้วก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นกฐินก็มีสองแบบ ก็คือกฐินที่มีคนจองแล้วนะ จองเป็นเจ้าภาพ กับกฐินที่ไม่มีจองเจ้าภาพ ก็บางวัดก็ไม่มีกฐิน ก็ต้องเป็นกฐินสามัคคีกันนะครับ โดยการร่วมของชาวบ้านที่ดูแลวัดอยู่นะครับ ทีนี้นะครับ ผ้าที่เอามานำมาเป็นทอดกฐินเนี่ยนะครับ สำคัญเลยคือเรื่องผ้าการทอดกฐินนะครับ ก็คือผ้าไตรนะ ผ้าไตรที่พระครองหรือว่าห่มนั่นเองนะครับ ผ้าไตรชุดใหญ่แหละนะครับ หนึ่งชุด แล้วก็ยังมีผ้าไตรบริวารสองชุดอีกนะครับ บริวารสองชุด ก็รวมเป็นสามชุดนะ แล้วก็รวมถึงของใช้จ่ายในวัดนะ ของที่จะใช้ในวัด เครื่องใช้ในวัด เช่น เป็นต้นว่ายารักษาโรค ธงกฐินที่มีรูปต่างๆ เช่น ธงมัจฉา ธงจระเข้ ธงธรรมจักร แล้วก็หลายธงนะ ดูตามภาพที่เขาแห่กันที่หลวงพ่อเอามาให้พวกเราดูกันนะครับ ก็มีหลายธงนะ เนี่ย นี่ก็ยังแห่นะครับ สามรอบนะครับ แล้วก็มี <laughs> สายชักดึง อย่างที่หลวงพ่อจั่วหัวไว้ว่า ป้าผอ. ต้องจูงรถนั่นแหละนะครับ เนี่ยก็ใช้สาย ซึ่งเป็นสายมงคลนะ สายสิญจน์มงคลข้ามไม่ได้นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ก็ว่า นอกจาก มาว่ากันเรื่องกฐินต่อนะครับ ของใช้ของวัดต่างๆ ของพระต่างๆ นะ พระสงฆ์สามเณรที่จะใช้อยู่ในวัดก็เช่น บาตรพระ ย่ามนะ ตาลปัตร สรรพทน สรรพทนนี่ทีแรกหลวงพ่อก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ก็คือร่มนั่นเองนะ <laughs> ร่มที่ให้พระกาง ร่มใหญ่ๆ นะครับ และอื่นๆ ที่จำเป็นต้องใช้ในการใช้ชีวิตในวัด ถึงปีนี้นะครับ ป้าผ.อ. ยุพินกับน้องสาวนะ ก็นอกจากถือโอกาสทำบุญให้บรรพบุรุษแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นเจ้าภาพกฐินเนี่ย ก็ยังบวชนะครับ บวชหลานชายนะ หลานชายคนเดียว ซึ่งเป็นลูกของน้องสาวนะครับ ด้วยนะ ก็หลวงพ่ออาจจะตัดทำเป็นคลิปสั้นๆ นะ คลิปสองคลิปนะครับ ไม่ยาวขนาดนี้ นี่ถือว่ายาวแล้วนะครับ เนี่ยก่อนจะแห่กฐินนะครับ เมื่อวานนะ เมื่อวานตอนบ่ายๆ ก็มีจ้างรถแห่นะครับ มาแห่เนี่ยนะครับ กฐินและบริวารเนี่ย แล้วก็แห่ไอ้เจ้านาคก่อนบวชนะครับ แห่รอบหมู่บ้านทิ้งแล้ว ใช้รถแห่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ พอกลางคืนก็ฉลองกฐินกันนะ ฉลองโดยป้าผอ. ยุพินกับน้องๆ แล้วก็จ้างหมอลำนะครับ หมอลำซิ่งมาตั้งเวทีอยู่ขวามือของวัดนั่นแหละนะครับ ให้พรรคพวกได้สนุกสนานกันนะครับ เมื่อวานนั้น เมื่อวาน พอวันนี้ก็แห่กฐินมาที่วัดนะครับ ทีนี้นั่นแหละ อย่างที่หลวงพ่อว่ามีการฉลองพุ่มกฐินกันนะครับ ซึ่งก็ได้มีผู้มีจิตศรัทธานะครับ ศรัทธาในศาสนาเนี่ย แต่ก็ได้ร่วมนะ ได้ร่วม อาจจะส่งปัจจัยหรือจะเอาตัวมาร่วม แล้วก็เอาเครื่องจำเป็นสำหรับพระนะ อาจจะเป็นผลหมากรากไม้นะ เข้ามาร่วมกับเจ้าภาพนะครับ ร่วมกับเจ้าภาพ ทีนี้เจ้าภาพก็มีการเลี้ยงอาหารนะครับ เลี้ยงอาหารสำหรับคนมาร่วม ก็ฉลองกัน ฉลองกัน ซึ่งก็เป็นประเพณีของไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ มาถึงบ้านช่องก็ต้องกินข้าวกินอาหารกัน อันนี้ก็เอากฐินขึ้นมาบนตรงนี้กึ่งศาลาการเปรียญ กึ่งโรงฉันนะ เขาเรียกโรงอะไรไม่รู้ หลวงพ่อก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะพิธีก็ทำตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าวัดนี้ยังไม่มี ศาลาที่มากกว่านี้ที่ให้จุคนนะ ศาลานี้ก็เปลี่ยนแปลงมาหลายหนแล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงหลังคาซ่อมแซมมาหลายหน เป็นศาลาที่เป็นไม้ทั้งหลัง เป็นศาลาโบราณอยู่เหมือนกันนะครับ ลุงผอ.เห็นว่านะครับ ก็นำเครื่องต่างๆ นะ เครื่องต่างๆ ที่ลุงผอ.ว่านะครับ มาเพื่อจะถวายนะครับ กล่าวคำถวายทำพิธีอะไร เพราะว่ามีพระนะครับ มีพระ ถวายก็ถวายในตอนเช้าอะนะครับ พอถวายเสร็จก็ถึงเวลาก็ถวายอาหารพระ ถวายอาหารเพล เพราะฉะนั้นถวายกฐินนี่ก็มาถวายกันตอนก่อนเที่ยงนะ ก่อนพระฉันเพลนะครับ นี่หลังจากที่เขาเรียกว่าสมโภชนะ สมโภชองค์กฐิน <laughs> กลางคืนก็มีมหรสพอย่างที่ลุงผอ.ว่านะครับ ทีนี้ก็พอได้เวลาก็ นี่กำลังช่วยขนเครื่องบริวาร เพราะว่าบรรทุกรถหลายคันนะ โดยความช่วยร่วมมือ ร่วมด้วยช่วยกันของญาติๆ น้องๆ หมู่มวลสมาชิกในหมู่บ้านมะค่า ในตำบลมะค่านะ บ้านมะค่า ตำบลมะค่า มีหลายหมู่บ้านเนี่ย ก็มาช่วยกันนะ เอารถเอาราอะไรมันมาบรรทุกของช่วยหยิบคนละไม้คนละมือนะครับ ที่นั่งข้างหลังก็มีญาติๆ นะครับ มาจากชลบุรีนะ ญาติๆ มาจากชลบุรีก็มาเดินทางไกลมาร่วมเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผ้าสำหรับทอดกฐิน นี่คืองานตัวสำคัญเลยนะครับ ก็คือผ้าไตรนั่นเองนะครับ ที่จะต้องเอามาทอดนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องบริวารนะ เครื่องบริวารก็อาจจะเป็นตาลปัตรนะ ปัจจัยที่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ลุงผอ. พูดเมื่อกี้นะ แล้วก็ยังมีสิ่งที่หาปัจจัยมาได้นะ สิ่งที่หาปัจจัยสำคัญมาได้ต่างๆ นะครับ ก็คือเงินนะ จริงๆ แล้วเงินเป็นสิ่งที่นะ เขาไม่ค่อยให้ถวายเป็นเงินสดนะ สำหรับพระสงฆ์ แต่ก็ความจำเป็นบางครั้งนะ ทีนี้นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ทำส่วนใหญ่จะถวายเงินก็ทำเป็นดอกไม้นะครับ พุ่มดอกไม้เงินดอกไม้ทองนะ แล้วก็รวบรวมนะครับ ทำติดพุ่มกันนะครับ เงินทองที่มีคนมาสมทบร่วมกัน มาสมทบร่วมงานบุญกันนะครับ ทีนี้ก็เอามาถวายแก่คณะสงฆ์นะ นี่เขาเรียกคณะสงฆ์ ก็ถวายแก่เจ้าอาวาสอะไรก่อนนะครับ นะ ซึ่งเป็นประธานในคณะสงฆ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดเกษรเจริญผลนะ ก็ช่วงนี้ก็มันมีพิธีนะครับ พิธีกรรมทางศาสนานะ ซึ่งต้องใช้พิธีกรที่มีความชำนาญของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งมีการว่าเป็นภาษาบาลีกันนะครับ โต้ตอบระหว่างพระ แล้วก็พระในเวลามอบเนี่ยก็ยังถามสมาชิกในคณะสงฆ์ว่าจะมอบให้ใคร คัดค้านหรือไม่อะไรเนี่ยนะครับ นั่นก็คือเป็นพิธีกรรมของเขาที่เขาทำมากันตั้งแต่โบราณนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อมอบพุ่มดอกไม้เงินดอกไม้ทองเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ สำหรับอัฐบริขารต่างๆ เนี่ย เครื่องประกอบ ก็มีการจะมอบให้ใคร ให้พระสงฆ์องค์ไหนกัน รูปไหนกัน ส่วนเงินนะครับ ส่วนเงินเป็นดอกไม้ พุ่มดอกไม้เงินไม้ทองก็ให้กรรมการวัดนะครับ กรรมการของวัดเป็นการตรวจนับดูได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เพราะว่าคนที่จะถือเงินก็คือกรรมการวัดนะครับ ซึ่งประกอบด้วยคณะ เป็นคณะกรรมการนะ แล้วก็จะเอาเงินทองนั่นแหละนะครับ ที่ได้เนี่ยจะไปทำอะไร เขาก็ไปประชุมปรึกษาหารือกัน ทำสิ่งก่อสร้างในวัด ซ่อมแซมทะนุบำรุงทะนุถนอมวัด สิ่งไหนที่ยังขาดก็อาจจะใช้เงินส่วนนี้แหละนะครับ มาใช้จ่ายในการก่อสร้างนะครับ ก่อสร้าง ซึ่งหลายๆ วัดก็ปฏิบัติกันมาช้านานนะ การทอดกฐินก็คือ ตั้งใจจะถวายผ้า นั่นคือตั้งแต่โบราณ แล้วก็จะถวายปัจจัยเพื่อซ่อมแซมบำรุงวัดนั่นเองนะครับ บำรุงวัดนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ ลุงผอ. ก็พยายามถ่ายทอดความรู้ที่ได้มา ที่ค้นหามาเนี่ย ให้มากที่สุด อาจจะตกหล่นบ้างก็ช่วยๆ กันสืบนะครับ แล้วก็ติดตามลุงผอ. ในคลิปต่อไปนะ ดูว่าลุงผอ. เนี่ยจะนำเสนอคลิปไหนนะครับ คลิปแบบไหน คลิปอะไร สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอ. ก็พยายามจะทำคลิปให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆ นะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือซับสไครบ์ยูทูบช่องลุงผอ. ให้ลุงผอ. ด้วยนะครับ สวัสดีครับ